มาเอาบุญมาแบบนี้ ไปแหม
สนุกมาก
อุ้ยตายทำไม ไปเมื่อวานพายายไปแป๊บหนึ่ง
เข้ามา
ค่ะเขามีงานธุระที่โรงแรม สมักกะดอกกะเดียแท้
มาถึงเนี่ย
มาจักเทือเลยนี่ มานอนสะแบงจักเทือเลยนี่ คุณนาคุณตานี่
กาขี้หน้าเขาจะบอกเป็น FC นะ ออกจากนู่นตั้งแต่เที่ยงบ่าย 2แล้ว
ไม่มีใครเปิดอีจีเป็นบ้างเลยเหรอ
รถไม่มี GPS
ขอบคุณค่ะ ตายจ้ะ ดีขึ้นค่ะ ข้าไหนช่าง พี่น้องเอ้ยถามทางอยู่สามรอบบอกกันสิฮอดบ้าน สรุปนี่มาบ้านใจเกินร้อยได้ยังไงบอกหน้อย
อะไรอยู่นั่นค่ะ จ้างแก๊ป100จ้างแก๊ปมาส่ง
คนสารคาม เมา อันไปบุญกฐินบ้านน้องแอนมาแล้วพอกันก็มา อะไรขอบคุณค่ะ
บางค่ะ
ขอบคุณค่ะ
จากลำปางวิ่งไกลมากเลย
โอ้โห ดูสิ เอบี สุดยอด มีแต่พี่น้องมาหาสองมือติดกัน
ไปไหนวะ
อย่ามาหายาก อย่ามาหายากแม่จู โรงแรมกระจองให้ก็มาก็ยังหลงทางอยู่ โอ้ย โอ้ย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 
ไปบ่อย บ่อยที่ใส่ฟัง
บ่เราบ่บอกเดี๋ยวเราสิเบิ่งคลิปเอา
ให้ยายแข็งแรง ไม่มาส่งมาไม่พ้น กลัวกลัวลงไปไกลมันอยู่เรียกแก๊ปรถมันมาส่งแมนที่บ่เคยมากับใครแน่น่ะนะเฮาน่ะนะ ไม่ถึงเราขึ้นลงทางลง ไม่เดี๋ยวพ้นกินร้องกันไป
โอเคค่ะ โอ้พันนี้ค่ะ ขอบคุณมากคุณแม่พี่น้องมาแต่ทุกในรถตู้นี่มีจังหวัดใดแน่นี่เอา
มันต้องเลี้ยวอันมองเป็นภาษาอังกฤษแมันบอก อันที่เข้ามาทางอันนั้นนะมหาลัย university
แมนค่ะ
อันนี้เขาเลี้ยวก่อนไง
อ๋อเลี้ยวก่อนไปทางใดบ้านนี้
เลี้ยวเขามันก็เข้ามหาลัยเลยตัว
ไม่แหววไม่แหววเนี่ย เรียนนักเรียนมันก็เลิกเรียนนะพี่เวียน
ว่าเป็นตะมวนเถอะ
ไปมหาลัยมันซ้ำออกมาได้ออกมาได้ ไปไม่ยักแต่นะ
ป๊าดมาเป็นตะมวนเถอะ
มันมวนก็กัน
โอ้ยเหมารถตู้มา ไปเฮ็ดบุญทอดกฐินแล้วมาหายายสวย ปาดปาดปาด
ออกจากนู่นนั่นก็
ตายตาย
ไปละเมื่อยจนว่า โอ้ย น้องบอยเคยไปครึ่งชั่วโมงถึงอ่ะแต่นี่มา2 ชั่วโมง ไปหาโรงแรมหัวเราะกันใหญ่เลย
เออ ป้ายก็บลเลอ
ไม่ เลี้ยวผิดตั้งแต่ข้างนอกเลี้ยวผิด
เดี๋ยวผิดตั้งแต่
เลี้ยวผิดตั้งแต่เทียนยืนแล้วเลี้ยวผิด
ที่แก๊ปละหาเจอที่บ้านโนนสแวงหาไม่เจอ
แก๊ปมันมาทาง
อ๋อ
น้อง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 ไปบ้านบอยสิริชัย
เออ
แก๊ปก็ต้องรู้เพราะว่า
รู้ รู้
โอ้ยนั่งอันนั่งกับนั่งมาเลยล่ะนั่งทับผมเลยล่ะ
สรุปแก๊ปเดี๋ยวมาส่งค่ะไม่ได้ส่งอาหารนะคะส่งคน รถส่งรถค่ะ โอ้ยตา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 ย คอยงงที่ว่าหาบ้านบ่เจอนี่ล่ะ โอ้ยตายตายตาย
ไม่รู้ว่ารถชนรถ
เออ จะกลับกันแล้วจะกลับกันแล้วพวกเนี้ยพี่น้องเอ้ยมารถตู้หนึ่ง มารถตู้หนึ่งพวกเนี้ย นี่แต่พูด อันนี้ไม่ได้พูดมีใจแบบ รักยายสวย รักใจเกินร้อยนะนี่ กลับแล้ว สิกลับกันแล้ว
โดนแล้วอยู่เลย
แล้วหายแล้วดีใจ ยายสวยร้องไห้ยายสวยดีใจ
ร้องไห้เดี๋ยวเราควร ไปดูเหลน
สวัสดีค่ะโอ้ยขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
พี่กลับก่อน
สวัสดีค่ะขอบคุณมาก
เอาไว้มาใหม่
มีโอกาสหน้ามาใหม่นะคะ
ปิดวงค่ะ
โอเค
ไม่รู้ที่นี่แหละ
สวัสดีค่ะ ปลอดภัยทุกคนนะคะ
พี่วิกลับก่อนนะคะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ เป็นนะ
ถ่ายคลิปดีๆด้วยเด้อ ติดตามอยู่ น้ำนี่ตัวเองน้ำใครกินไม่หมด
เออเดี๋ยวเพิ่นเอาไปอยู่ เดินทางปลอดภัยนะคะ